สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดอีกวันหนึ่ง ยายปลามาซื้อของ เพื่อไปซ่อมน้ำ ก๊อกประปานะคะ คุณตาซื้อก๊อกประปามาให้ยายปลาใหม่จ้ะพี่น้อง แต่ อุปกรณ์มันมีบ่ครบนะ ยายปลาก็เลย มาซื้อเพิ่มนะคะ หนักตึ้งเลยค่ะ นี่ นะคะ ซื้อพวกไอ้อุปกรณ์ก็คือ อะไรกุญแจอะไรเงี้ยนะคะ พวกกุญแจที่ขันน่ะ ขันน็อตมัน บ่มีเนาะ มันมีแค่เบอร์ 12 เบอร์ 13 มันไม่มีนะคะ ก็เลยมาซื้อยกแพ็คเลย มีทุกไส้นะคะ ตั้งแต่ไส้ 6 จนถึงไส้ 22 นะคะ เลยหนักเลย เลยซื้อเพิ่มเติมมาคือซื้ออะไรนะ กุญแจนะคะ กุญแจปากตายนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ หนักตึ้งเลยค่ะนะคะ ยายปลากำลังซื้อเสร็จแล้วนะคะ กำลังเดินไป ที่สถานีรถไฟ วันนี้ ยายปลามาแล้วก็รีบกลับเนาะนะคะ ไม่ได้อยู่นาน เดินแดดเปรี้ยงๆเลย ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อ หลายๆตัวนะ ใส่ แค่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ นะคะ ก็ใส่สบายๆนะคะ ถ้าเข้าหน้าหิมะนี่ก็อันนี้หน่อยนึง ใส่เสื้อผ้าหลายชุดหลายตัวนะคะ นะ เป็นถุงย่ามเด้อพี่น้อง ยายปลาเอาถุงย่ามถุงเล็กมา จะได้ ไม่ต้องมาซื้อถุงที่นี่ แพงเด้อพี่น้อง ถุงที่นี่ ก็อยู่ 5-6 บาทแล้วเด้ ยายปลามีถุงย่ามก็เอามาเองนะ อีกนิดนึงก็จะถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะเพื่อนๆ